สวัสดีครับนักเรียนและผู้ที่สนใจทุกท่านนะครับ ก่อนที่เราจะไปทำแบบฝึกหัดนะครับ เราก็มาเรียนรู้ความหมายแล้วก็นิยามของวิธีเรียงสับเปลี่ยนก่อนนะครับ ในวิธีการเรียงสับเปลี่ยนนั้นจะแตกต่างกับการจัดหมู่ดังนี้นะครับ ถ้ามีของ n สิ่ง n สิ่งนะครับ แล้วมันแตกต่างกันทั้งหมด แตกต่างกันทั้งหมดนะครับ เลือกมาจัดเป็นเส้นตรง ครั้งละ r สิ่งนะครับ ครั้งละ r สิ่งจำนวนวิธีที่ได้จะเท่ากับ เขียนเป็นตัวนี้นะครับ ตัว p ก็คือ permutation แล้วก็ของทั้งหมดมี n สิ่ง แล้วก็เลือกมาครั้งละ r สิ่งนะครับ โดยที่กำหนดเป็นสูตรไว้ว่า n factorial นะครับ ส่วนด้วย n ลบ r factorial นะครับคำว่า factorial หมายถึงอะไรสามารถดูที่ลิงก์ข้างใต้วิดีโอได้นะครับ คุณครูก็ได้แปะไว้ให้สามารถไปทบทวนได้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มทำแบบหัดกันในหน้าต่อไปนี้นะครับ เราก็มาเริ่มทำโจทย์จากข้อ1นะครับ เราจะมีแบบหัดใน คลิปวิดีโอนี้ทั้งหมด 5 ข้อนะครับ แล้วเราก็จะมีต่อไปเป็น100ข้อนะครับ แต่ว่าทำอยู่ในวิดีโอชุดอื่นๆต่อไปนะครับ ของทั้งหมดมี 7 สิ่งนำมาจัดเรียงเป็นแถว 3 สิ่ง หมายความว่ามีของทั้งหมด 7 สิ่งนะนำมาจัดครั้งละ 3 สิ่งนะครับ จงหาวิธีที่จะเกิดขึ้นได้ทั้งหมด มันก็ตรงกับคำนิยามที่ว่าไว้นะครับ ถ้าเกิดเรามีของทั้งหมดนะครับ ก็คือ permutation หรือการเรียงสับเปลี่ยนนะครับ มีของทั้งหมด 7 สิ่งนำมาจัดเรียงคราวละ 3 สิ่งนะครับ เราก็จะได้เท่ากับ7 factorial นะครับ7 factorial ส่วนด้วยนะครับ7ลบ7ลบ3นะครับ7ลบ3 factorial นะครับ แล้วทีนี้เมื่อเราเข้าสูตรอะไรอย่างเรียบร้อยอย่างถูกต้องแล้ว เราก็มาทำนะครับ นักเรียนครับวิธี factorial คุณครูได้แสดงไว้ในคลิปวิดีโอที่อยู่ข้างล่างลิงก์ไปให้เรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้เราก็สังเกตดูก่อนนะครับ ว่า7ลบ3มันก็คือ4 4 นั่นเองนะครับ เราก็ถอย 7 ตัวนี้มาถึง4 factorial นะครับ โอเคนะครับ คุณครูก็จะถอย7 factorial ตัวนี้มาถึง4นะครับ ก็คือ7แล้วก็6นะครับ แล้วก็5แล้วก็4 factorial นะครับ ถึงแค่นี้นะครับ ส่วนข้างล่างมันเป็น4 factorial ถึงแค่นี้เพราะว่าอะไรครับ เพราะว่าเดี๋ยวมันก็จะมาตัดกันเอง4 factorial กับ4 factorial ตัดกันนะครับ7คูณ6คูณ5ในข้อนี้เราก็จะได้คำตอบนะครับ210 วิธีนะครับ210 วิธี มีสิ่งของทั้งหมด7สิ่งนำมา จัดเรียงเป็นแถว ครั้งละ3สิ่งก็จะได้ทั้งหมด210 วิธีนะครับ ทีนี้ในข้อ2นะครับก็จะคล้ายๆกับข้อแรกนะครับ เรามีตัวอักษรทั้งหมด3นำตัวอักษรทั้งหมด3ตัวมาจัดเรียงนะครับ จากคำว่า spare spare มีตัวอักษรทั้งหมด5ตัวนะครับ จัดเรียงเป็นคำใหม่โดยไม่คำนึงถึงความหมาย อันนี้ก็หมูมากเลยนะครับ จะจัดคำต่างๆได้กี่วิธีนะครับ เราก็เข้าสูตรเดิมเลยนะครับ สูตรว่าไงครับ ก็ permutation หรือการเรียงสับเปลี่ยนนะครับ มีตัวอักษรทั้งหมดกี่ตัวครับ 5 ตัวนะครับ S P A R E มีทั้งหมด 5 ตัวนะครับ แล้วก็จัดเรียงครั้งละ 3 ตัวนะครับ มันก็จะเท่ากับตามสูตรที่กำหนดให้ที่นิยามไว้นะครับ ก็จะเท่ากับ5 factorial นะครับ ส่วนด้วย5ลบ3 factorial นะครับ5ลบ3ได้2นะครับ เราก็ถอย5 factorial มาถึง2 factorial นะครับ5แล้วก็4นะครับ แล้วก็3นะครับ แล้วก็2นะครับ stop หยุดนะครับ อันนี้ครูเขียนวิธีใหม่เป็น5คูณ ครูจะไม่ใช้วงเล็บแบบนี้ ไม่ใช้วงเล็บแบบนี้นะครับ คุณครูก็เขียนวิธีใหม่ ซึ่งจะพยายามอธิบายว่าเขียนได้หลายวิธีนะ ไม่ต้องไปยึดติดกับวิธีของมันนะครับ แล้วก็ส่วนด้วย2 factorial นะครับ2 factorial กับ2 factorial ทำไมกันครับ ก็ตัดกันนะครับ ก็เหลือ5คูณ4คูณ3ซึ่งเท่ากับ 60 วิธีนะครับ มีตัวอักษรอยู่ 5 ตัวนะครับนำมาเรียงจัดสับเปลี่ยนทีละ 3 ตัวนะครับ ก็จะได้ทั้งหมด 60 วิธีนะครับ ด้วยวิธีการคิดแบบ permutation หรือวิธีเรียงสับเปลี่ยนนะครับ ในข้อที่ 3 นี้นะครับ โจทย์นะครับมีกี่วิธีที่จะนำตัวอักษรคำว่า familiar นะครับ ตัวอักษรคำว่า familiar มาจัดเป็นคำใหม่ โดยไม่คำนึงถึงความหมาย ต้องขึ้นด้วย F และ R นะครับ อีกครั้งหนึ่งนะครับ มีกี่วิธีนะครับ ที่นำตัวอักษรจากคำว่า familiar มาจัดเป็นคำใหม่ หมายความว่าคำเก่าคำว่า familiar เนี้ยไม่เอานะครับคำนี้ลบไปทิ้งไปได้เลยหนึ่งคำนะครับ แล้วก็มาจัดเรียงเป็นคำใหม่นะครับ แต่ต้องขึ้นด้วย F และ R นะครับ ทีนี้เราสังเกตนักเรียนสังเกตดูนะครับ ว่ามีทั้งหมดกี่ตัวอักษร 1 2 3 4 5 6 7 8 8 ตัวอักษรนะครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 นะครับ 8 ตัวอักษร ตัวอักษรแรกต้องเป็นตัว F นะครับ ตัวอักษรที่ 2 ต้องเป็นตัว R นะครับ ให้มันอยู่กับที่ แล้ว ที่เหลือเนี่ย นำมาสับเปลี่ยนจัดเรียงได้ทั้งหมดเลยนะครับ มันก็คือ มีตัวอักษร F ตัว A ตัว M ตัว I แล้วก็ตัว L ตัว I นะครับ แล้วก็ตัว A มีกี่ตัวครับ 1 2 3 4 5 6 เอา 6 ตัวนี้มาเรียงสับเปลี่ยนกันทั้งหมดเลยนะครับ มีของอยู่ทั้งหมด 6 สิ่งนำมาเรียงสับเปลี่ยน 6 สิ่งเลยนะครับ อันนี้มันก็จะคิดเป็นอย่างนี้ได้นะครับ ก็ตอบ6 factorial นะครับ6 factorial ซึ่งมันก็จะเท่ากับ6คูณ5คูณ4คูณ3คูณ2คูณ1นะครับ ซึ่งมันจะมีค่าเท่ากับ 720 นะครับ แต่ทำไมครับ เราตัดคำว่า familiar ออกไปนะครับ เราก็ต้องลบไป 1 นะครับ เพราะว่าที่เราคิดมาเนี่ย เรารวมคำว่า factor familiar ไปด้วย เราต้องลบไป 1 เพราะฉะนั้นมันจะเหลือคำตอบ 719 วิธีนะครับ 719 วิธีนะครับ ในโจทย์ข้อที่ 4 นี้ก็เป็นการฝึกหาค่าตัว permutation หรือวิธีการเรียงสับเปลี่ยนนะครับ ก่อนที่เราจะทำโจทย์ปัญหา เราก็ควรมาฝึกอันนี้ก่อนนะครับ แต่คุณครูคิดว่ามันง่ายๆนะครับ อันนี้คุณครูก็ทำโชว์ให้ดูนะครับ อันนี้ก็เท่ากับ8 factorial นะครับ8ลบ3นะครับ ซึ่งมันก็จะได้ 5 นะครับ แล้วมันก็จะเท่ากับ8คูณ7คูณ6คูณ5 factorial หยุดแค่ตรงนี้นะครับ เพราะเดี๋ยวมันจะตัดกับ5 factorial นะครับ ซึ่งมันก็จะได้เท่ากับ 136 นะครับ ส่วนอีกข้อหนึ่ง 12 factorial นะครับ มันก็จะเท่ากับ 12 factorial นะครับ ส่วนด้วยอะไรครับ 12 ลบ 5 นะครับ factorial ซึ่งมันจะได้เท่ากับ 7 นะครับ เราก็ถอย 12 factorial ไปจนถึง 7 นะครับ 12 11 แล้วก็ 10 แล้วก็คูณ 9 คูณ 8 คูณ 7 factorial หยุดแค่ตรงนี้นะครับ เพราะว่า 7 factorial มันก็จะตัดกับ 7 factorial ตรงที่อยู่ข้างล่างนะครับ แล้วก็ทั้งหมดนี้ก็นำมาคูณกัน ซึ่งผลลัพธ์ที่ได้ก็จะเท่ากับนะครับ ก็จะเท่ากับ 9 นะครับ 95040 นะครับ 95040 ทั้งหมดนี้ก็เป็นวิธีหา permutation แบบพื้นฐานนะครับ วิธีหาการเรียงสับเปลี่ยนแบบพื้นฐาน โดยใช้การแทนค่าแบบธรรมดาธรรมดานะครับ
And now it's time to say goodbye. Hopefully, the lesson is helpful for your understanding, and do not forget to press like, share, and subscribe. See you in the next video. Thank you. Bye.